นับถอยหลังการจัดระเบียบโลกใหม่ทางด้านพลังงานนะคะกำลังจะเกิดขึ้นแล้วล่ะค่ะล่าสุดทางด้านของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินกับมกุฎราชกุมารของซาอุดิอาระเบียนะคะได้มีการยกหูหารือกันเมื่อวานนี้ค่ะเรื่องความเตรียมพร้อมแล้วนะคะที่กลุ่มสมาชิก โอเปก โอเปก พลัส รวมทั้งรัสเซียนะคะแล้วก็ประเทศต่างๆสายพลังงานนี่แหละค่ะจะร่วมใจกันนะคะในวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้แล้วล่ะค่ะที่จะลดการผลิตน้ำมันลงนะคะมากถึงเกือบๆสองล้านบาร์เรลต่อวันทีเดียวค่ะแน่นอนนะคะก็จะส่งผลต่อราคาน้ำมันในตลาดโลกที่อาจจะก้าวขึ้นไปแตะที่หนึ่งร้อยเหรียญสหรัฐก็เป็นได้นะคะโดยทางด้านของทีม โอเปก เนี่ยก็ให้เหตุผลนะคะว่าเศรษฐกิจโลกกำลังจะชะลอตัวค่ะทีมผลิตน้ำมันเองนะคะจำเป็นจะต้องเตรียมพร้อมในการรับมือนะคะเพราะว่าเขาสายการผลิตถ้าผลิตออกมาแล้วขายไม่ได้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทีนี้ทางด้านของสหรัฐเองก็ไม่พอใจอย่างมากเลยนะคะกับความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญทางด้านพลังงานโลกในครั้งนี้ค่ะโดยอ้างว่าทางด้านของกลุ่ม โอเปก แล้วก็ทางด้านของรัสเซียเนี่ยนะคะมีการจับกลุ่มกันค่ะซึ่งก็แน่นอนนะคะพูดกันง่ายๆก็เหมือนกับการที่ทางด้านของรัสเซียกับกลุ่ม โอเปก แล้วก็กลุ่มขั้วสมาชิกของโลกที่กำลังจะมีการจัดระเบียบโลกใหม่เนี่ยก็กำลังจะปิดประตูตีแมวตะวันตกทางด้านพลังงานเกิดขึ้นแล้วล่ะค่ะก็จะส่งผลให้ทางด้านของตะวันตกนะคะต้องใช้พลังงานที่มีราคาแพงขึ้นนะคะแต่ว่าทางด้านของยุโรปเองเนี่ยไหวตัวทันแล้วล่ะค่ะมาจีนนะคะแล้วก็หันมาพร้อมที่จะซบเศรษฐกิจจีนเพื่อทางรอดแล้วก็ปลอดภัยของยุโรปด้วยนะคะเพราะยุโรปเองก็อ่วมละค่ะแต่ว่าสหรัฐเนี่ยนะคะกำลังจะต้องหาทางหนีทีไล่ให้ดีกับภาวะทางด้านพลังงานในเวลานี้นะคะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยน้ำมันคงคลังของสหรัฐเองก็ร่อยหลอลงไปเรื่อยๆนะคะไหนจะเจอภาวะที่การขึ้นดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องเงินเฟ้อการครบกำหนดชำระเพดานหนี้นะคะการขยายเพดานหนี้สินเชื่อตึงตัวนะคะในเวลานี้ค่ะหลังจากที่แบงก์เองมีความเข้มงวดในการปล่อยกู้หลังจากมีการแบงก์ล้มระนาวในช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะก็คาดว่าเศรษฐกิจของสหรัฐจะถดถอยแบบ hard landing แล้วค่ะแล้วก็ประเทศต่างๆนะคะพากันร่วมใจที่จะเทดอลลาร์แล้วก็หันมาใช้สกุลเงินท้องถิ่นของตัวเองจะดีกว่าค่ะก็แน่นอนนะคะในเวลานี้ค่ะจีนเองก็เป็นที่หลบลมร้อนที่หลบพายุได้อย่างดีจากตะวันตกเลยนะคะส่งผลต่ออานิสงส์ของหยวนไปด้วยละค่ะแล้วเศรษฐกิจของจีนเองก็ตะวันตกคืนนะคะในเวลานี้ค่ะ quarter แรกของปีนี้ก็ประกาศออกไปแล้วนะคะ สี่จุ จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เติบโตเกินคาดค่ะ เรียกดึงดูดแรงนักลงทุนจากต่างชาติเข้ามาที่จีนอย่างมากมายทีเดียวละค่ะ ระเบียบโลกใหม่เคลื่อนตัวแล้วนะคะ อย่างรวดเร็วด้วยละค่ะ ใครที่ไม่อยากตกขบวนนะคะ ก็ต้องตามสถานการณ์โลกให้ทันละค่ะ รู้ทิศทางลมนะคะ ถึงแม้อย่างไรก็ตามโลกก็ยังจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาอาศัยกันอยู่ดีนะคะ เห็นได้จากเศรษฐกิจโลกค่ะ จะไม่เติบโตเลยนะคะ หากประเทศต่างๆ ต่างคนต่างอยู่ แล้วก็ไม่กลับไปร่วมมือร่วมใจกันเหมือนเมื่อก่อนละค่ะ